สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน EP ที่ 100 แล้วนะครับ เราเดินทางมาถึง 100 EP แล้วพี่ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีไม้ทั้งหมด 20 รายการ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูองค์ไหนเพิ่มเติมหรือสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่าจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับพี่ๆพระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่1ดีกว่าครับ รายการที่1ของเราจะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมครับตรงนี้ เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโก จังหวัดลำปางครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเกษมเขมโก นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ15 เมษายน 2516ครับตรงนี้ นี่ครับ15 เมษายน 2516สวยๆแบบนี้เลย รายการที่1เดี๋ยวราคาหลวงพ่อเกษมองค์นี้เอาไปในราคา800 บาทครับ800 บาทเลย800 บาทครับ800 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับรายการที่1นะครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่2รายการที่2จะเป็นแมลงภู่คำครับตรงนี้เนื้อว่าน นี่ครับเป็นแมลงภู่คำเนื้อว่านครับตรงนี้ นี่ครับอุดประหลอดครับตรงนี้ แมลงภู่คำ เนื้อว่านอุดประหลอดครับตรงนี้ ลงรักปิดทอง นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับเป็นเนื้อว่านนะครับตรงนี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย มีกิ่งนะครับตรงนี้ ของนำโชคชั้นดีเลย รายการที่2แมลงผู้คำองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แมลงผู้คำเนื้อว่านรายการที่2ครับตรงนี้ รายการที่3รายการที่3จะเป็น เบี้ยแก้พญาเต่าครับตรงนี้เป็นเบี้ยแก้พญาเต่า หลวงพ่อนุ่มวัดนางใน นี่ครับเป็นเบี้ยแก้พญาเต่าเรือนหลวงพ่อนุ่ม ครับเป็นสวยแบบนี้เลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ครับตอกมง 18K ครับตรงนี้ รายการที่3เบี้ยแก้พญาเต่า หลวงพ่อนุ่มองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคตรงนี้เป็นเหรียญอัปปะก้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ครับปี07ครับตรงนี้ นี่ครับเป็น เหรียญกลมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้ออัปปะก้าตรงนี้ นี่ครับปี2507สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขลับแบบนี้เลย รายการที่4เหรียญกรมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้ออัปปาก้าองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทรายการที่4นะครับองค์นี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมครับองค์นี้เป็นเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษม นี่ครับ เหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมเขมโก สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย รายการที่5เหรียญแตงโมหลวงพ่อเสมเหรียญนี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยแบบนี้เลย รายการที่5นะตรงนี้ ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมครับตรงนี้เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมฝังตะกรุดทอง นี่ครับ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมฝังตะกรุดทอง นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยสวยนี้เลย รายการที่6พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมฝังตะกรุดทององค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นพระผงวัดหลวงพ่อสดวัดปากน้ำองค์นี้ เป็นพระผงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ นี่ครับพระผงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเก่าๆเลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย รายการที่ 7 พระผงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ 7นะครับองค์นี้ ต่อไปรายการที่ 8 รายการที่ 8 จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมครับองค์นี้ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่จังหวัดระยอง นี่ครับรูปหล่อหลวงปู่ทิม สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย รายการที่ 8 รูปหล่อหลวงปู่ทิมองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ 8 ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่ 9 รายการที่ 9 จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเกษมครับตรงนี้ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเกษมเขมโก นี่ครับปิดตาหลวงพ่อเกษม นี่ครับแบบนี้เลย สวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลย รายการที่ 9 ปิดตาหลวงพ่อเกษมองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลย ต่อไปรายการที่ 10 รายการที่ 10 จะเป็นเหรียญรูปไข่เลือดสมณศักดิ์ครับตรงนี้ เหรียญรูปไข่เลือดสมณศักดิ์ หลวงปู่มหาศิลาครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญรูปไข่หลวงพ่อศิลา สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับหลวงปู่มหาศิลา นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยหน้าตาคมๆอย่างนี้เลย นี่ครับ เลข386นะครับตรงนี้ เลข386เลื่อนสมณศักดิ์ตรงนี้ รายการที่10เหรียญรูปไข่หลวงพ่อศิลาองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปรายการที่11จะเป็น เหรียญหลวงพ่อศิลาเหมือนกันเลือดสมณศักดิ์เหมือนกันนะตรงนี้เป็นเลือดสมณศักดิ์เหมือนกัน นี่ครับ เป็นเหรียญแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เลข118ครับตรงนี้เลข118เลย ครับโค้ดนะครับตรงนี้โค้ดชัดเจนนะครับ รายการที่11เหรียญหลวงปู่มหาศิลาองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่12รายการที่12จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังครับตรงนี้ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อแห้งๆเก่าๆเลย นี่ครับพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย รายการที่12พระสมเด็จองค์นี้เอาไปในราคา500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่13จะเป็นสีผึ้งหลวงปู่หมุนนะตรงนี้ สีผึ้งหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษครับตรงนี้ นี่ครับสำหรับสีผึ้งหลวงปู่หมุน นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย ข้างในเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับข้างในเป็นท้าวเวสสุวรรณครับตรงนี้ ฝั่งตะกรุด3ดอกครับตรงนี้ นี่ครับ เป็นตะกรุด3ดอกครับตรงนี้ รายการที่13สีผึ้งหลวงปู่หมุนองค์นี้เอาไปในราคา600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับรายการที่13ครับ ต่อไปกัน14จะเป็นล็อกเก็ตตรงนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิม นี่ครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ครับล็อกเก็ตหลวงปู่ทิม สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่14ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมองค์นี้เอาไปในราคา500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับ15จะเป็นตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญนะตรงนี้ เป็นตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วตรงนี้ นี่ครับเป็นตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆเลยนะครับตรงนี้ เก่าๆเลย นี่ครับ รายการที่15ตะกรุดหนังเสือหลวงปู่บุญองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลย ต่อไปรายการที่16จะเป็นเหรียญ25 ศตวรรษครับตรงนี้ เป็นเหรียญ25 ศตวรรษเนื้อตะกัว นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลย นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ รายการที่16เหรียญ25 ศตวรรษเนื้อตะกั่วองค์นี้เอาไปในราคา500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่16นะครับองค์นี้ ต่อไปรายการที่17จะเป็นเบี้ยแก้ครับองค์นี้ เป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามครับองค์นี้ เป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อกล้วย นี่ครับเครื่องรางชั้นดีนะครับองค์นี้ เบี้ยแก้ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตาราม มีกิ่งนะครับตรงนี้มีกิ่งในตัว นี่ครับ รายการที่17เบี้ยแก้หลวงพ่อกลวยองค์นี้เอาไปในราคา600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปกัน18จะเป็นพระสังกัจจายครับตรงนี้ เป็นพระสังกัจจายเลี่ยมเงินแท้ตรงนี้ นี่ครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์เลยนะครับตรงนี้ นี่ครับเงินทองหน้าครับตรงนี้ครบเลย เป็นเนื้อสามกษัตริย์สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย เลี่ยมเงินแท้นะตรงนี้เลี่ยมเงินแท้เลยเป็นกรอบเงินเลยครับตรงนี้ นี่ครับเลี่ยมเงินแท้สวยๆเลย รายการที่18พระสังกัจจายเนื้อสามกษัตริย์เลี่ยมเงินแท้องค์นี้เอาไปในราคา 1,500 บาท 1,500 บาทเลย 1,500 บาทครับองค์นี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการ19จะเป็นพระเจ้าขุนพลนะองค์นี้ เป็นยอดขุนพลกุลบบุรีครับองค์นี้เป็นเนื้อชินเงิน นี่ครับพระยอดขุนพลกุลบบุรี นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย รายการที่19พระเจ้าขุนพลกุลบบุรีองค์นี้เอาไปในราคา600 บาท600 บาทเลย600 บาท600 บาทสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยรายการที่19นะครับ ต่อไปรายการ20 จะเป็นมีดสาลิกางาแท้องค์นี้ เป็นมีดสาลิกางาแกะครับองค์นี้ นี่ครับมีดสาลิกางาเลย นี่ครับ งาแท้ดูง่ายนะครับตรงนี้สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ งาแท้ดูง่ายตรงนี้สวยๆเลย นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย ด้ามเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย รายการ 20 มีดสาลิกางาแท้องค์นี้เอาไปในราคา 2,000 บาทครับ 2,000 บาทเลย 2,000 บาทครับ 2,000 บาทรายการ 20 ครับตรงนี้ เป็นมีดสาลิกางานะครับตรงนี้ นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการ 20 ครับตรงนี้ ก็จบไปแล้ว 20 รายการที่นำให้พี่ชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับ หรือจะแอดเข้ามาสอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063-4789454 ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคากันได้นะครับ องค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับพี่ๆพระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับ สำหรับคทา แหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ